ฮ่าฮ่าฮ่า Merry Christmas น้องๆฮือฮ่าอยู่กับพี่ OHMAN
คริสต์มาส
เดี๋ยว
มินเนี่ยน
เย้วันนี้เราจะมาเลี้ยงก้อนหิมะกันนะ
จิ้ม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 
ว้าวก้อนหิมะก้อนหิมะ
โอ้ยเดี๋ยวอย่ามายืนบนหัวฉันทำไมเอาเดี๋ยวนะเจ้าเบคอนเล่นอยู่ข้างล่างคนเดียวเห็นไหมน่ะ
ไอ้เจ้าหิมะของฉัน
โอ้โหเดี๋ยวมินเนี่ยมีหิมะเปล่ามีของตัวเองเปล่า
มีโอเวนมี
โอ้โหนี่เดี๋ยวฉันติดเชือกให้เนี่ยติดเชือกติดเชือกนี่แน่ติดเชือกแล้วก็ลงไปซะ
ฮ่าฮ่าฮ่าโอเวน โอเวน
ว้ายเจ้าตาเดียวหินของแกมันกระจอกกระจอก
ปาตะโก
โอ้โห
กระจอกกระจอกปะตะโกปะตะโก
สวัสดีน้องๆ
ฮ่าฮ่า
ตอนนี้อยู่กับพี่เบคอนนะคะผม
โอ้โห วันนี้โอ้เดี๋ยวโอ้ยโอ้ยโอ้เดี๋ยวโอ้โห
โดนหินลา
วันนี้เราจะเอาก้อนหิมะมาเป็นสัตว์เลี้ยงเดี๋ยวนะของแกชื่ออะไรอะเบคอนคนหล่อจ้า โอ้โหเดี๋ยว
ปะตะโกปะตะโกปะตะโก
โอ้โหมีปาตะโกด้วย
โอ้เป็นไงล่ะของฉันน่ะดูหน้าสิกำลังหล่อเลยล่ะ
ปะตะโก
โอ้โหแล้วของมินเนี่ยนนะโอ้โหหน้ายิ้ม
ปะตะโก
กินน้ำแข็งใสแบบ very good
ปะตะโก โอ้แมนแล้วของโอแมนชื่ออะไรไหนดูหน่อยดูหน่อยดูหน่อย
ของฉันไม่มีมันอันเล็กมันมองไม่เห็นเลยเจ้ามินเนี่ยนเจ้าเบคอน
ไหนไหนไหนอ้อแม่ออกมาโชว์หน่อยดิ
โอ้ของฉันไม่อยากออกมาโชว์อ่ะเนี่ยของฉันมันเล็กมากเลยอ่ะ
ของเล็กไม่ต้องโชว์
สงสัยจะใหญ่สู้พวกเราไม่ได้แน่เลยเจ้าตาเดียว
โอ้โห
โอแมนคงสู้พวกเราไม่ได้หรอกเบคอนมันไม่อยู่ด้วยแล้ว
โอ้โหเดี๋ยวฉันขอเหยียบมาหิมะของแกหน่อยได้ไหม
ว้ายอย่ามาเหยียบของฉัน
ตาเดียวขอเหยียบหน่อยมาขอเหยียบหน่อยยึบนี่ โอ้โห โอ้โห
ว้ายนั่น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 
โอ้
มาเลยเจ้าเบคอนสุดหล่อของฉันจ้า
โอ้โหเดี๋ยว โอ้โหนี่นะครับน้ำแข็งอันนี้มีอายุ9กิโล19กิโลแล้วของเบคอนโอ้โหเบคอนแซงมินเนี่ยนอ่ะโอ้ฉันอยากเล่นด้วยอ่ะโอ้โหเดี๋ยวมีคนคุณขับรถมาอะไรเนี่ย <laughs> เดี๋ยว วิ โอ้โหเดี๋ยว40กิโลใหญ่มากเลยนะน้องโอ้เดี๋ยวนายเห็นเบคอนคนนั้นเขาม้วนหัวไหมเจ้ามินเนี่ยนเห็นไหมน่ะ โอ้เดี๋ยว
โอ้ ขโมยหัวขโมยหัวเขาทำได้ยังไงี
เน่ยเขาม้วนแบบว่าหมุนติ้วติ้วติ้วเลยเมื่อกี้เนี้ย
โอ้ยอย่ามาชนฉันได้ไหมเนี่ยพวกเธอนี่นะชนไม่หยุดเลย
โอ้
เดี๋ยวบ่นแล้ว
เบคอนนี่จะเลี้ยงน้องปลาตองโก
ว้ายของนายมันใหญ่สู้ฉันไม่ได้หรอกเป็นไงล่ะ
โอ้โหแม่
โก
มีคนก็ถื
ปลาโก
อมาอวดไม่เห็นไหมโอ้ยโอ้โหเดี๋ยวชนนี่เนี่ยเหยียบเลยโอ้ยแล้วดูคนอื่นเขามีก้อนหิมะกันหมดน้องๆคนไหนอยากให้พี่ OHMAN มีก้อนหิมะก็กดไลค์กันมาเลยเร็วเดี๋ยวพอกดไลค์ปุ๊บก้อนหิมะจะโผล่มาเลยใช่ไหมเจ้ามินเนี่ยน
กดไลค์กดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็เข้ากลุ่มด้วยน้องๆฮ่า
โอ้ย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 ยอดไลค์เยอะยอดไลค์เยอะโอ้โห โอ้ มุกปุย นี่หมุน
ใหญ่มาก
ได้ของฉันอ่ะมีน้ำหนักทั้งหมด311เลย313กิโล
ว้า
หยุดแสบแก้วหูไปหมดเลย
โอ้แมนใหญ่เบ้อเร่อเบ้อเท่อเลย
ใช่แล้วแหละ
บัลบัตเตอร์บัตเตอร์กระเตอร์ปักเตอร์ปักกระซือตะปัตตะปัตเตอร์เลย
เดี๋ยว
โอ้โห โอ้แมนถ้าเกิดปล่อยลงภูเขาของโอ้แมนจะเป็นยังไงบ้างอะ
นี่เดี๋ยวฉันทำให้ดูอยากเห็นใช่ไหมนี่เดี๋ยวฉันทำให้ดูนะโอ๊ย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 เขามาทำอะไรเขาจะมาขโมยของฉันแน่เลยโอเคอ่ะนี่เดี๋ยวฉันจะทำอะไรให้ดูนะ
ขโมยเลยขโมยเลย
ใช่ใช่เดี๋ยวฉันทำอะไรให้ดู5 4 3 2 1ว้ายไหลไปแล้วว้าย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 เดี๋ยวถือก่อนถือก่อนโอ้ปุกปุยโอ้โหแล้วดูหน้าปุกปุยของฉันนี่
ปุกปุยปุกปุย
ใช่ปุกปุยของฉันทำหน้าแบบว่าฉันเบื่อโลกมากๆเลย
โอ้แมน
ฮะ
49 Robux นี่ทำอะไรโอ้ย
มันทำอะไรไม่ได้เห็นไหมมันทำอะไร ใช่ใช่49 Robux มันทำอะไรไม่ได้เลยเจ้ามินเนี่ยนโหฉันบอกไว้ก่อนเลยมันกดได้ที่ไหนเรา มันกดได้ที่ไหนเรามันกดไม่ได้ถ้าเกิดมันกดไปแล้วมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยเจ้ามินเนี่ยน
อ๋อ
เบคอนมาดูอะไรของมินเนี่ยนดิ
โอ้ เหลือก้อนจิ๋วเดียวเอง
น้องปลาตองโก
โอ้โหนี่เป็นไงปุกปุยของฉันนี่เป็นไง303โอ้ยนะ
โอแมน
โอ้โหนี่คนนี้41 Robux นี่นายอยากได้ของใครนายก็ไปหยิบเอาสิเป็นไงล่ะ
อ๋อเหรอขอดูปุกปุยอีกรอบได้ไหมโอแมน
นี่ไงปุกปุยแล้วก็เก็บ
โอ้โห ของฉัน24กิโลแล้ว
เบคอนเอาน้ำหนักน้อยๆไหม
อย่ามายุ่งกับฉันถอยออกไปเจ้าแม่เจ้างั่ง
มินเนี่ยนเราไล่จับเบคอนเพื่อขโมยเร็วๆเลย
ว้ายเบคอนสุดหล่อของฉันไปกันแล้ว
โอ้โหเดี๋ยวเบคอนเก็บ
ปลาตะโก ปลาตะโกตัวเล็กมาก
ใช่ใช่ใช่
ไม่อยากเล่นกับสองคนนั้นแล้วอ่ะเอ้ยขี้ขโมย
โอ้โหเดี๋ยวเบคอนไปแล้วเจ้ามินเนี่ยน
ไม่เอาไม่เอาอยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกันเราเป็นทีมเบคอน
อย่ามายุ่งไม่ทีมอะไรทั้งนั้นนะฉันรู้แกจะขโมย
มาด้วยเบคอนปลาตะโก
โอ้โหเดี๋ยว
อยู่กัน
โอ้โหดูน้องๆหนึ่งเขาแอบไปโอ้โหดูดิเบคอนกลัวโดนขโมยเก็บน้ำแข็งไปแล้วดู
ถอยออกไปอย่ามายุ่งกับฉันไป
เล่นได้ไหมปลาตะโกชี
โอ้นี่ปุกปุยของพี่ OHMAN ก้อนเบ้อเร่อเลยบอกไว้ก่อนเลยใครที่จะเอาชนะพี่ OHMAN ใน map นี้ได้ไม่มีบอกไว้ก่อนเลยว่าใหญ่กว่านี้เป็นของคุณแล้วนะนี่เป็นไงล่ะฮ่าพระจันทร์โลกระทึกคือฮ่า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 วิแกล้งทำเป็นมองไม่เห็นมันมาแล้ว <laughs> อยากกระเบ็ดตกปลาเลย <laughs> อะไรมาทำอะไร
ว้าวเบคอนของฉันเฮ้ยมันเห็นแล้ว
อยากขโมยอะส
น้องๆพี่มินเนี่ยนโดนขิโมย
4 กิโลหรอ4 กิโลหรอเบคอนไหนขอดูเบคอนสุดหล่อของนายหน่อยได้ไหมอ่ะ
ไม่เอาหรอกอย่ามายุ่งนะ
มินเนี่ยนเราได้ไปไล่ขโมยคนอื่นเขาดีกว่าไปนะขับรถอ่ะมันขับแรงเกินเราต้องขโมยของรถแรงๆเข้าใจไหมเบคมินเนี่ยนไป เร็ว
เขาขับรถปูนเพื่อน
มา โอเคมาน้องๆช่วยคอมเมนต์หน่อยว่าให้มินเนี่ยนขโมยของคนอื่นดีไหมนี่เห็นไหมคนขับรถเขาป่วนเมืองไปหมดเลยไปเร็วๆกด40 Robux เร็วๆ
เอาคนไหนดีคนไหนดีคนไหนดี
เร็วๆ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 เร็วเร็วเฮ้ยเอาละเราทำแผนการขโมย40อุ้ย40 ตันจึ๊บได้ไหมได้ไหมทันไหมทันไหมทันไหม
ไม่ทันไม่ทัน
โอเคเอาเลยไม่
ทำไมเขาขับรถได้ OHMAN
เอาไม่เอาไม่เอา
ต้องขึ้นหน้ารถเขาต้องขึ้นหน้ารถเขา
อ๋อโอเคอ่ะกดเลยกดเลยกดเลยเร็วโอ๊ย เฮ้ยไม่ทันไม่ทันโอเค
ไม่ทัน
เอาละแล้วน้องมาเราจะมาขโมยสัตว์เลี้ยงของคนอื่นกันเอ้ยจึ๊บ
เฮ้ย OHMAN
เอาเลยเอาเลยเอาเลยกดเลยกดเลยกดเลยลูกเล็กลูกเล็กรอดูว้า เอาอีกคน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 อีกคนอีกคน เอาเร็วเร็วเลย เฮ้ย
โอ้ มากระโตที่จะปู
ว้า ไหนมินเนี่ยขอดูหน่อยหน่อยว่าลูกใหญ่ยังไหนขอดูหน่อยขอดูหน่อยดิ
โอ้แมนโอแมนเอาตรงไหนเอาตรงไหนใส่ตรงไหน
โอ๊ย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 เนี่ยตรงนี้แหละได้ไหมโอ้โห82 กิโลเนี่ยอย่างเยอะเลยอ่ะโอ้โห นี่แน่82 กิโลละ นี่แน่ปุกปุยปุกปุย400 กิโล
เอาคืนมาปะ
อุ้ย อุ้ยมินเนี่ยนมินเนี่ยนมินเนี่ยนฉันมารับแล้วจึ๊บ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 อยู่ไหน อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
อยู่นี่อยู่นี่ที่เดิมที่เดิมที่เดิม
มาขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาขับรถเข้าไปในเมืองเร็วคนเขาเล่นลูกเบลเลอร์เลยเร็ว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 
โอเคเลย go เลย go เลย go เลย go
เอาล่ะน้องเดี๋ยวเราพามินเนี่ยนทำเป็นขับรถเดี๋ยวฉันจะขับรถโฉบนะแล้วนายก็ขโมยเลยโอเคป่ะ
โอเค โอเคโอเค
โอเคนะเขาถืออยู่เขาถืออยู่เดี๋ยวได้มาแล้วจ้าโจรกรรมระดับโลกเอาเลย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 
มันจับ
ได้ไหมได้ไหม
โอ้แมนโอ้แมนได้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 
กดได้กดได้เร็วเร็วเร็วเย้
โอ้ได้แล้ว
มาขึ้นรถขึ้นรถแล้วโอ้ยโอ้ยระวังโดนขโมยระวังโดนขโมย มาขึ้นรถขึ้นรถ
ไปไปไป
มา เราจะไปขโมย
บายบายน้อง่ๆ
โอ้ยนี ไงล่ะโอ้ยโอ้ยเขาจะขโมยดูดิ เฮ้ยเดี๋ยวมันไม่มีใครมีลูกใหญ่แล้วเหรอโอ้ยฉันกดดูก่อนโอ้โหฉันใหญ่สุดในแมปแล้วก็นายรองลงมาเลยเจ้ามินเนี่ยนโอ้โหเอาละปุกปุยของฉันนี่แล้วตอนนี้ในเมืองอ่ะมินเนี่ยนมีคนถือ20 กิโลเต็มไปหมดเลยเนี่ยเห็นไหมเจ้าเบคอนตัวเดียวเห็นปะ
ต้องหาก่อนแวนแวนโอ้แวนแวนแวนคนข้างนอกคนข้างนอกใหญ่มากใหญ่มากไปเอารถก่อน
เนี่ย อ้าว ไหนโอ้โห
นี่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 
มาเอารถมาเดี๋ยวรถมันคว่ำ
โอ้
ฉันว่าวิ่งเนียนๆไปดีกว่าใครนี่เจ้ามินเนี่ยนมาเร็ว โอ้โหเอาละแก๊งโจรกรรมของเรา
โอ้ แวน
เอาเลย32 ตัวจิ๋ว แบกไปคนละกิโล
ว้าขโมยขี้ขโมยตาเดียวขี้ขโมยชิคกี้ปู
โอ้โหนี่อันนี้32นี่32ระวังเขาขโมยกลับอย่าเพิ่งกดเอาออกมาเหมือนเขาจะรอขโมยกลับดู
ปาราโก
โอ้โห มากดเลย
จิตาโก
ได้ยัง
ลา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 โอแมนโอแมนโอแมน
ฮะ ไหน
เบคอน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 
โอ้โห
ว้า ขี้ขโมยราชานูจงไล่เขา
โอแมน
โอ้โห70 โล70 โลเอาเลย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 
ปันดา
ยำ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  อุ้ยตอนเนี้ยเจ้าราชานูบรอจะขโมยนายอยู่นายเห็นไหมเนี่ย
มามามา
โอ้โห เก็บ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 โอ้โหดูนะ เป็นไงล่ะแก๊งเราอ่ะบอกไว้เลยว่าโอ้โหเดี๋ยวมีขับรถโอ้โหมินเนี่ยนระวังดีๆเนี่ยเห็นไหม
ไม่โชว์ไม่โชว์
เขาบอกให้เราโชว์ เจ้ามินเนี่ยนพิมพ์ไว้ว่า no อย่าเอาออกมาพิมพ์ไว้ว่า no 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 no
พีซโอ้พีซเขาบอกพีซโอ้แมน
no พิมพ์ไปเลย no
โอ้ no
<laughs>
please
เอาล่ะน้องๆ ตอนนี้เจ้ามินเนี่ยนไปขโมยของราชานูบมานะน้องๆตอนนี้ราชานูบน่าจะร้องไห้ไปแล้ว <laughs> เออไปดีกว่านี่เจ้านี่31 กิโลนี่31 กิโลเจ้ามินเนี่ยนอะไปกดคุยกับเขา
ปาดาโก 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 จิตาปูลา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 
<laughs> โอ้ร้องเลยอย่าร้องเลยไม่สวยเลยหน้าบึ้งเลย <laughs> ไปเราขึ้นไปบนเขากันดีกว่าเรา3 คนไปแล้วเรามาดูว่าใครจะก้อนใหญ่กว่ากันไปโอ้โหราชานุบน่าจะงอนนายแล้วเนี่ยโอ้ย
Let's go โอ้กระโดดจากกระชา
ว้า ยราชานูขับรถชนมั่วไปหมดเลย
โอ้โหนั่นบนภูเขามีคนก้อนใหญ่อยู่มินเนี่ยนเห็นไหมโอ้โหดู
โอ้โอ้กำลังไปกำลังไป
โอ้โหนี่ราชานุบไล่ชนมินเนี่ยนใหญ่
โอ้ยเจ้ามินเนี่ยนไปขโมยเขาคงจะโมโหน่าดูเลยน่ะ
ใช่
ปาดาโก ปาดาโกตัวใหญ่
ใช่ เอโอ้โหปาดาโกชิดาโบและยิงใหญ่ว้ายว้ายใหญ่ฮันแน่ว้ายราชานูบตามมาเดี๋ยว
โอแมน โอเค
คุณราชานูบครับ2
โอแมน
กิโลเองเหรอ อ่อนสมแล้วที่ชื่อนูบ
ว้ายเบคอนอย่าไปว่าเขาอย่างนั้น
ว้ายไหลลงไปแล้ว
โอ้ยเดี๋ยว
โอ้เบคอนราชานูไปราชานูไประวัง
มา อุ้ยเดี๋ยวคนนี้15 กิโลเขาจ้องขโมยเราแน่นอน นี่เป็นไงนี่ฉันโชว์เลยมินเนี่ยโอ้โห
ปาดาโก
นี่เป็นไง
ปาดาโก ปาดาโก
แน
เบคอนเบคอน่ดูดู
โชว์
ปาดาโก
อุ้ยอันนี้ 49 Robux คืออะไรอ่ะอะไร
ฮ่าฮ่า
ว้า
โอแมนโอแมน
ยจะมาปิดคลิป
ฮะ อะไรเหรอ
เบคอนขึ้นมา
มาเบคอนมาปิดคลิปกันมาโชว์กันว่าใครลูกใหญ่สุดนะมินเนี่ยนโชว์
โอเคโอแมนโชว์โอแมนโชว์
ไม่มินเนี่ยนโชว์ก่อนเดี๋ยวเราจะปิดคลิปแล้ว
โอเคนี่ปาดาโก
นี่เบคอน12กิโล มินเนี่ยนมีสัตว์เลี้ยงคือของน้องปาดังโก้คือ175กิโลนะ
174
โอเค
ใจ
ดูของพี่ OHMAN นี่พี่ OHMAN ใหญ่สุดคือ400กว่ากิโลเห็นไหมโอ้โห นี่น้องปุกปุยของพี่ OHMAN เย่พี่ OHMAN ต้องชนะแน่ๆเลย
โอ้ โอ้แมนใหญ่มากเลย
เว้ยเดี๋ยวอะไรมินเนี่ยนทำอะไร ว้าว
โอแมนจะมีอะไรเกิดขึ้น
ว้ายถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แบนเลย